อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
The Atlantic โดยเดวิดออนสตีนรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาระยะยาวกับเคยอน เอ็ดเวิร์ด กองหน้าดาวรุ่งอนาคตไกลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนักเตะตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรทั้งในอังกฤษและยุโรป เชลซีและไบรตันเชื่อว่า เป็นทีมที่ให้ความสนใจในตัวของกองหน้าวัย 18 ปีมากที่สุด หากเขาย้ายออกจากอาร์เซนอลแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดนักเตะตกลงที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลออกไปจนถึงปี 2025 สำหรับเอ็ดเวิร์ดที่ฤดูกาลนี้เป็นกองหน้าตัวหลักของทีม U18 คาดว่าจะได้ขยับขึ้นไปเล่นกับทีม U23 และรอเวลาในการขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อถึงเวลาอันสมควร แต่เรื่องการยืมตัวยังไม่มีการหยิบยกขึ้นมาพิจารณา ดิมาเซโอนักข่าวดังอิตาเลียนบอกว่ายูเวนตุสให้ความสนใจกาเบรียล มากัลเญสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติบราซิลของอาร์เซนอลอย่างจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้ สโมสรต้องการเสริมแกร่งให้กับแนวรับและเพื่อทดแทนเคียเรนี่และกาเบรียลเป็นเป้าหมายแรกของทีมแอมไล ดิมาซิโอนักข่าวดังชาวอิตาเลียนออกมาเปิดเผยว่ามีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจออเรเลียง ชัวเมนี่กองกลางดาวรุ่งวัย 22 ซึ่งมีอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมอยู่ด้วย ตัวนักเตะก็อยากจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีก กรานิต ชาก้าห้องเครื่องของอาร์เซนอลเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมของสโมสรอีกครั้งหากได้รับมอบหมาย กองกลางวัย 29 ปีเคยถูกยึดปลอกแขนกัปตันทีมสมัยที่อูไน เอเมรี่คุมทีมอยู่ จากเหตุการณ์ที่เขามีปัญหากับแฟนบอลของตัวเองในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 ผมจะไม่พูดว่าจะไม่มีวันนี้ที่เกิดขึ้น ผมไม่พร้อมสำหรับเรื่องนั้นอีก กัปตันของสโมสรอาร์เซนอลเป็นได้โดยไม่ต้องมีปลอกแขน ผมพยายามที่จะนำทีมแม้จะไม่มีปลอกแขนแต่ถ้าพรุ่งนี้มีใครสักคนจากสโมสรเข้ามาและถามผมว่านายอยากจะรับมันไว้ไหมผมรู้ว่าผมพร้อมที่จะทำมันอีกครั้ง แฟนบอลอาร์เซนอลโหวตเลือกร็อบโฮลดิ้งเซนเตอร์แบ็กของทีมเป็น Man of the Match ในนัดที่บุกชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 เช่นเดียวกับ Sky Sports ก็ให้โฮลดิ้งได้ Man of the Match เช่นกัน เจมี่ เรนับอดีตแข้งของหงแดงลิเวอร์พูลและสเปอร์เชื่อว่าเวลานี้มิเกล อาร์เตต้าเอาชนะใจแฟนบอลอาร์เซนอลได้แล้วหลังเกมที่อาร์เซนอลบุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของแฟนบอลผมคิดว่าในช่วงต้นฤดูกาลแฟนบอลไม่แน่ใจนักพวกเขาแพ้ใน3เกมแรกของฤดูกาล แต่ตอนนี้พวกเขากำลังร้องเรียกชื่อของอาร์เตต้าทุกๆ5นาทีซึ่งแฟนบอลรักเขา อาร์เซน่อลกลายเป็นทีมที่ 3 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ชนะ 20 เกมต่อจากแมนซิตี้ 26 นัด และลิเวอร์พูล 25 นัด กาเบรียล มากัลเญสเผยที่มาของค่าดีใจของเขาที่ทำมือเป็นรูปตัว M หมายถึงชื่อของลูกสาวเขาที่ชื่อมาย่าที่อายุครบ 1 เดือน มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่อาร์เซนอลกล่าวหลังเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกส่งผลให้พวกเขาเข้าสู่ช่วง 4 เกมสุดท้ายของฤดูกาลในฐานะอันดับ 4 ต่อไปอีก 1 สัปดาห์ อาร์เซนอลได้ประตูจากรอบโฮลดิ้งและกาเบรียล มากัลเญสขณะที่เวสต์แฮมได้ 1 ประตูจากจาร์รอดโบเวนโดย 3 คะแนนในเกมนี้ทำให้อาร์เซนอลการันตีการได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแน่นอนแล้ว แต่ยังต้องลุ้นว่าจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เท่าไหร่ต่อไป มันเป็นชัยชนะสุดสำคัญภายใต้การเล่นที่ยากลำบาก เพราะเราทำให้มันเกิดปัญหาเอง โดยเฉพาะในจังหวะการครองบอลและพื้นที่ในการเล่นเกมรุก แต่ทีมแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ยังคงพยายามเล่นต่อไป เกมนี้ในอังกฤษจะมีคำพูดที่ว่าชัยชนะที่น่าเกลียด และในมุมของพวกเราวันนี้เราชนะแบบนั้น ผมมีความสุขที่ได้เห็นทีมพยายามจนกระทั่งหาทางเป็นผู้ชนะได้ในเกมนี้ นอกจากนี้อาร์เตต้ายังคงเชื่อมั่นว่าทีมกำลังไปได้ดี และมีโอกาสในการคว้าอันดับที่สูงกว่าอันดับ 4 ยังมีความเป็นไปได้ ในแง่ของตัวเลขมันยังมีความเป็นไปได้ ดังนั้นเราจะเตรียมทีมลงเล่นในเกมพบกับลีดและเราต้องการชนะอีกเกม เพราะทุกคนรู้ว่ามันจะเป็นการเพิ่มแรงกดดันได้ทันที ทุกคนตอนนี้ใครก็อยากลงเล่นในสถานะที่เรากำลังเป็นอยู่ เราได้ถือครองโอกาส และเรามีโอกาสที่ดี ซึ่งนั่นจะเป็นการสร้างแรงกระตุ้นในการเดินหน้าต่อไป เพื่อไปยังเป้าหมาย เควิน แคมเบล อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลออกมาสนับสนุนให้ทีมเก่าเซ็นสัญญาดึงตัวกาเบรียล เคซุสดาวยิงตัวเก่งของแมนซิตี้คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกมาร่วมทีมให้ได้ ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ กองหน้าทีมชาติบราซิลกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในถิ่นเอติฮัดแต่ข่าวการมาของเออร์ลิง ฮาแลนด์ทำให้มีการคาดหมายว่าเขาอาจจะต้องย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีอาร์เซนอลที่ตกเป็นข่าวให้ความสนใจ เควิน แคมเบลกล่าวกับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าเคซุสคือนักเตะที่เหมาะสมกับการเสริมแนวรุกให้อาร์เซนอลและเชื่อว่าอาร์เตต้าจะสามารถรีดศักยภาพของนักเตะออกมาได้ เนื่องจากเคยร่วมงานกันมาก่อนที่แมนซิตี้ สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับเคซุสก็คือ เขาสามารถเล่นได้ทั้งซ้ายและขวารวมถึงตรงกลาง เขาสามารถปั่นป่วนกองหลังได้ และเป็นคนที่ทำงานหนัก และรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะได้มาซึ่งชัยชนะ มิเกล อาร์เตต้ารู้จักเขาดีจากตอนที่อยู่กับแมนซิตี้ ผมคิดว่าอาร์เซนอลจำเป็นจะต้องดึงกองหน้าแบบเขาอีกคน พวกเขามีตัวเลือกน้อยไปในตำแหน่งนี้ ผมคิดว่าเคซุสจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว อารอน แรมเดล ผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลออกโรงแซวร็อบโฮลดิ้งว่าโหม่งประตูได้เพราะไปปลูกผมมาในเกมบุกชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 ปราการหลังชาวอังกฤษโขกประตูช่วยอาร์เซนอลออกนำ 1-0 นี่ถือเป็นประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกด้วย ผมเคยยิงประตูได้ในคาราบาวครับ แต่มันเยี่ยมมากที่ยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้ และผมหวังว่าผมจะยิงได้มากกว่านี้ โฮลดิ้งเปิดใจผ่านสกายสปอร์ต จากนั้นแรมเดลที่ยืนให้สัมภาษณ์อยู่ข้างๆก็พูดขึ้นมาว่า มันต้องใช้เวลา 6 ปีและผมเส้นใหม่เลยนะ ก่อนที่โฮลดิ้งจะตอบกลับมาว่าไม่เอานะเพื่อน ก่อนหน้านี้โฮลดิ้งยอมรับว่าได้เข้าไปคลินิกปลูกผมมาเมื่อปลายปีก่อน เพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพให้ดียิ่งขึ้น มิเกล อาร์เตต้าเทรนเนอร์ของอาร์เซนอลเผย เขาเปลี่ยนทาเคฮิโร่ โทมิยาสึออกเพราะนักเตะเล่นต่อไม่ไหว ไม่ใช่เพราะอาการบาดเจ็บ กองหลังทีมชาติญี่ปุ่นกลับมาเป็นตัวจริงนัดแรก นับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บไปเมื่อเดือนมกราพร้อมช่วยทีมบุกคว้าชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 อย่างไรก็ดีแบ็คขวาวัย 22 อยู่ในสนามไม่ครบ 90 นาที เพราะมีอาการล้าจนตะคริวขึ้น เขาไม่ได้ลงเล่นนาน และเขาแค่ลงเล่นต่อไม่ไหว โค้ชสเปนกล่าว ชัยชนะเกมนี้ส่งเดอะกันเนอร์ขยับมารั้งอันดับ 4 ของตารางอีกครั้ง โดยนำสเปอร์ 2 คะแนน ในขณะที่ยังเหลือโปรแกรมอีก 4 นัด กรานิต ชาก้ากองกลางของอาร์เซนอลไม่ปิดโอกาสที่จะกลับมารับตำแหน่งกัปตันทีมของสโมสรอีกครั้งในอนาคต แข่งทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เคยเป็นเจ้าของปลอกแขนมาก่อนเมื่อฤดูกาล 2019-2020 สมัยที่อูไน เอเมรี่คุมทีมอยู่ หลังการอำลาทีมไปของโรลอง กอสเซียนีแต่จากปัญหาเรื่องยุยุแฟนบอลที่ทำให้สุดท้ายโดนถอดออกจากตำแหน่งไป และเป็นปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองที่รับหน้าที่ต่อก่อนจะย้ายออกไปอีก ปัจจุบันอเล็กซอง ลากาเซตที่อยู่ในตำแหน่งอาจจะย้ายออกไป ในขณะที่ชาก้ากลับมาเล่นได้ดีและได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลอีกครั้ง อาร์เตต้าอาจจะต้องเลือกกัปตันคนใหม่สำหรับซีซั่นหน้า เมื่อถูกทาง Sky Sport ถามถึงเรื่องว่าจะรับหน้าที่นี้อีกต่อไปหรือไม่ ชาก้ากล่าวว่า ผมจะไม่มีทางพูดว่าไม่ ผมไม่พร้อมสำหรับเรื่องนั้นอีกครั้ง กัปตันทีมอาร์เซนอลสามารถเป็นได้โดยไม่ต้องมีปลอกแขน ผมพยายามเป็นผู้นำเกมและเป็นนักเตะที่ไม่มีปลอกแขน แต่ถ้าพรุ่งนี้มีคนจากสโมสรถามว่าผมจะรับมันไหม ผมก็พร้อมจะรับหน้าที่นี้อีกครั้ง หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้คนบอกว่านี่ไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่สำหรับผมมันคือความเกลียดแน่นอน ผมรู้ว่าเกลียดคืออะไร และผมก็รู้ว่าอะไรคือความรัก อะไรคือสิ่งที่อยู่ระหว่างสองสิ่งนี้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ระหว่างทาง มันไม่ใช่ความรัก มันคือความเกลียด ผมได้รับสนองอย่างดีจากแฟนบอลและจากโซเชียลมีเดียซึ่งผมภูมิใจอย่างมาก ไม่มีนักเตะมากนักที่พูดถึงเรื่องนี้ มันเปิดกว้างมาก พวกเขากลัวอนาคต สำหรับผมแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ยังมีคนบอกว่าคุณไม่อาจเปลี่ยนความคิดของเรา แต่นั่นไม่เป็นไร สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกของผมซึ่งมันดีมากๆ ปัจจุบันอาร์เซนอลมีแคเรนเทนี่เป็นรองกัปตัน ตามด้วยมาร์ตินโอเดการ์ดที่ทำหน้าที่ช่วงที่2คนแรกไม่ได้ลงเล่น